And so, I have delivered the girl to you as promised.
ฉันนำ ผู้หญิงคนนี้มาให้นายแล้วนะ ตามสัญญาเลย
Do tell our Lord to not forget
แล้วบอกท่านหลอดของเราด้วยว่าอย่าลืม
the loyalty of his servant,
ความจงรักภักดี
Ramon.
ของรามอนด้วยล่ะ ไปซะแล้วครับ เคาเซอร์ ยิงสิ แอชลีย์ leon
Such a fool
ช่างโง่จริงๆเลยนะ คุณเคนเนดี
to have been bestowed with Lord Saddler.
คุณกล้าต่อกรกับท่านหลอดแซดเลอร์เหรอ
Talk too much.
พูดมากชะมัด
Failed.
เอา ยิงซะงั้นครับ แก ไอ้พวกไม่มีมารยาท แม็กนัมกด แม็กนัมกดเลย แม็กนัมกด ไม่ใช้แล้วมีดเมิดเออเอาเข้าไป เอาเข้าไป แม็กนัม แม็กนัมหวนเข้าไป ตายดิครับ รออะไรครับผม โอ้โห ช่วยข้าด้วย ตลอดแซดเลอร์